ถ้าเราบอกว่า ถ้า P กับ Q นะครับ เป็นจำนวนนับทั้งคู่เลยนะครับนะแล้วก็ P กับ Q บวกกันได้7โดย P น้อยกว่า Q นะเราจะสร้าง P ส่วน Q ได้แค่นี้เองครับ เศษเป็น P นะ เป็นตัวน้อย ส่วนเป็น Q เป็นตัวมาก เริ่มต้นจาก P เป็น1ก็ขยับเพิ่มไป P เป็น2เห็นไหมครับ ขยับเพิ่มไป P เป็น3นะ ไปรวมกับ Q แล้วต้องได้7 1ก็ต้องรวมกับ6ถึงจะได้7 2ต้องรวมกับ5 3ต้องรวมกับ4เด็กๆจะเจอว่าขยับต่อไม่ได้แล้ว เพราะถ้าขยับต่อตรงนี้จะเป็น4แล้วไปรวมกับตัว Q ที่อยู่ข้างล่างต้องได้7ตรงนี้จะต้องเป็น3ซึ่งกลายเป็นว่าP มันจะมากกว่า Q ไป เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้มาแค่3แบบนี้ โอเคครับ งั้นเด็กๆลองสังเกตดูครับ ตอนที่ P ส่วน Q จะมีค่าเยอะที่สุด นี่คือแบบนี้ถูกไหมดูตรงพื้นที่แรงเงาเห็นป่ะ ตอน1/6เนี่ย มันมีพื้นที่แค่เนี้ย เนี่ย ตอนที่ P กับ Q แตกต่างกันเยอะๆ เศษส่วนที่ได้ก็จะน้อย นี่ P กับ Q ความแตกต่างลดลงมา เข้าใกล้กันมาหน่อยหนึ่ง พื้นที่ที่ได้ก็มากขึ้น นั่นก็คือเศษส่วนเริ่มมีค่ามากขึ้น ตอนนี้คือตอนที่ ภาพสุดท้ายนะครับ คือตอนที่ P กับ Q เข้าใกล้กันที่สุดแล้ว เนี่ยครับ พื้นที่ตรงนี้ก็คือค่าของเศษส่วนก็คือ3/4เด็กๆจะเห็นเลยว่า พื้นที่เยอะกว่ารูปอื่นๆดังนั้นค่าของมันจึงมากกว่าค่าอื่นๆ โอเคไหมครับ ดังนั้นค่าของเศษส่วนปกติอันนี้จะมีค่าเยอะที่สุดเมื่อ P กับ Q มีค่าเข้าใกล้กันที่สุด มีค่าใกล้เคียงกันที่สุด อันนี้พอเข้าใจเหตุผลตรงนี้นะครับ เคลียร์ตรงนี้ป่ะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบมาใช้ นะครับ